ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สหายสายช่างนะครับคลิปนี้ก็ อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่เรา ซ่อมนะครับ ชุดดึงสตาร์ทตรงนี้นะครับนะ ทีนี้เราก็มาคลายน็อตตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมหยอดน้ำมันลงนะครับเพื่อนช่างเห็นไหมครับ ดึงแล้วไม่ติดนะไม่ติดทีนี้ เราก็จะถอดชุดนี้ด้วยน็อตหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเอ้ยสามตัวนะครับ อ่าน็อตสามตัวนี้นะครับก็ถอดแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลยนะเหมือนที่ผมทำนะ อ่าทีนี้ก็ชโลมน้ำมันนะครับ ชโลมน้ำมัน เพื่อทำความสะอาดนะครับ ต้องไปตามขั้นตอนนี้เลยนะครับเพราะแต่ละเครื่องนะครับ จะสกปรกมากนะครับจากฝุ่น ที่เราตัดนะครับ นะหรือขี้เลื่อยนั่นเองนะครับ ก็เป่าทำความสะอาดก่อนนะ แบบนี้ ให้สะอาดเลยนะครับ เพราะ เวลาเราถอดนะ ฝุ่นพวกนี้นะครับจะ ติดที่คาบูเรเตอร์หรือจะ ร่วงหล่นลงไปนะครับ ที่ ห้องจุดระเบิดนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีถอดนะสำหรับเครื่องนี้ จุดสังเกตก็คือ อยู่ตรงนี้นะครับจะมีน็อตอยู่นะ จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวแล้วก็โยก ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อช่างนะ ชุดสายต้องเอาสาย สายสวิตช์ออกก่อนนะตรงนี้นะ ถอดสายสวิตช์ตัวนี้ออกแล้วก็ ค่อยไปถอดอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะให้ดูวิธีถอดด้วยนะครับ อาจจะ ตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวผม จะ ประกอบกับนะครับตอนประกอบกับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับว่า วิธี ประกอบกับประกอบยังไงใส่ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เร่งด่วนนิดนึงนะครับ จะ ไม่ได้ดูใกล้นะผมตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อช่างนะ นี่นะครับ ตัวนี้เราจะบิดแล้วก็โยกออกนะ ทีนี้เหลือน็อตตัวนี้นะครับ เมื่อกี้น็อต หัวแฉกนะครับ เป็นสกรูหัวแฉกทีนี้ก็จะเป็นประแจดาวนะครับอันนี้ผมดูไม่ชัดนะครับก็ใช้หกเหลี่ยมไป นะ จริงๆแล้วเป็น ใช้เป็นประแจดาวนะ นะ มาครับตัวนี้ จะมี น็อตประแจดาวนะครับสองตัว นะครับเพื่อนช่างนะ น็อตประแจดาวสองตัว แล้วก็คลายออกนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกเสร็จนะครับเราก็จะสามารถนะครับ ดึง ชุดคาบูเรเตอร์ออกมาได้นะครับ โดยการปลดสายนะครับ น้ำมัน นะครับผมนะ ปลดสายน้ำมันออก แล้วก็โยกออกมาได้เลยนะ เราจะ ดึงน็อตออกมานิดนึงก่อนนะครับดึงน็อตออกมานิดนึงนะครับถึงจะออกได้นะ สำหรับชุดตัวนี้จะเป็นถาดรับนะครับ คาบูเรเตอร์นะแล้วก็แยกไว้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นวิธีล้างคาบูเรเตอร์นะครับตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะ ทีนี้เอาเราโยกออกมานิดนึงก็จะเจอสายน้ำมัน นะครับ เราไปกันช้าๆนะ จะมีสายอยู่สองสายนะครับ ก็ ข้างบนนะ กับ สายอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะ ก็สกปรกเราก็ต้องเป่าเป่าเรื่อยๆนะครับเวลาเราแกะนะ ก็พยายามอย่าให้ฝุ่นเข้าไปนะ เวลาเราจะถอดล้างนะครับนะ อ่ะ ทีนี้ถอดชุดสายออกนะ นี่ นะครับถอดออกเลย ก็มีด้านล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายน้ำมันนะครับ อ่าส่วนสายดูดจะอยู่ด้านบนนะครับเมื่อกี้นะที่ผมถอดนะ อ่าทำความสะอาดอีกทีนะครับภายในรอบนอกนะ อ่าข้อควรระวังอย่าเป่าเข้าไปในชุดคาร์บูเรเตอร์นะครับผ้าผงผ้าปั๊มนะครับจะขาดได้นะครับ นะ ก็เป่า ข้างนอกก่อน นะครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ เพื่อช่างจะเห็นความสกปรกนะครับเห็นไหมกระเด็นกระดอนออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเน้นว่าให้ทำความสะอาด ภายนอกก่อนนะครับนี่ครับ ช้าหน่อยนะครับ แต่ ก็ทำงานนะครับการทำงานต้องมีความสะอาดนะครับ ถ้าหลุดร่วงเข้าไปแล้วก็ โอกาสที่ ประกอบเข้าไปแล้วจะเครื่องยนต์จะติดนะก็น้อยนะครับผมนะ จากประสบการณ์นะครับผม สำหรับวิธีล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับผมจะ ทำอีก อี พี หนึ่งนะครับก็กินเวลามาเยอะแล้วนะครับเพื่อช่างนะอันนี้ก็เอาเป็นคลิปถอดก็แล้วกันนะครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับคลิปล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ อี พี สามครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ